อ๋อ มา มา อ๋อ
แล้วใครจะมาแล้วใครจะมา
มา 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 อ๋อ
มาแล้ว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 
มา มามา
อ๋อ อะไร
เรียกไอ้นี่ปุ๊บมันมาเลย
อ๋อวิธีเรียกวงพัทลุงให้ใช้
ครับผม
กระดิ่งวัวครับ
เดี๋ยวอันนี้ของใครก่อน
ของของของพวกเราครับของวงครับ
ของพวกเราใช่ไหม เอาให้ผมอธิบายอ่าอธิบายนี่
อ่า
เอาเอาเข้าไปเข้าไปตรงกลาง
มันอะไร อะไรอะไร
เป็นกระดิ่งวัวครับใส่แขวนคอวัวครับ
เขาไว้แขวนคอวัว
ภาษาใต้เรียกว่ารอกวัว
รอกวัว
ภาษาใต้เรียก
รอกวัว
รอกวัว
อ่าครับ
รอกคือวัวสำรอกมาเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 
เวลาเขาวัวไปเลี้ยงเนี่ยเขาจะแขวนไว้มันจะได้รู้ว่าเสียงมันจะตัวมันอยู่ตรงไหน
อ่าว่าวัวอยู่ตรงไหน
อ่า
อ่าครับ
อ๋อ
ของเราใช้ไงแม่เวลาแม่เรียกกินข้าวแม่ก็จับ
อ่า เออไม่ใช่ <laughs> พอเราไว้แขวนที่ที่ไมค์ครับเวลาร้องเพลงมหาลัยวัวชนครับ
อ๋อ
มัน
แม่
เราจะแขวนอันนี้ก่อน
ทำให้รู้สึกไง
รู้สึกว่า มันเป็น
คิดถึงวัวคิดถึงวัว
คิดถึงว่า
เหมือนมันเป็นเครื่องราง
เหมือนอ่าเหมือน
อ่า
ว่า
เครื่องรางว่า
เรามันมามาอะไรวัวชนนะ
อ่า
เสกเสกมาแล้วครับเสกมาแล้วครับเสกเสกมาแล้วครับ
เออ
ตอนนี้จะพาเด็กๆมาล่องแก่ง
เสกมา ครับ
จริงๆเด็กๆพาเรามาเพราะเราไม่เคยมา เคยมาไหมเคยมาไหมเนี่ย
เคยมาครับเคยมาครับ
อันนี้เคยมาแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวสมมติเวลาพักผ่อนพวกคุณทำอะไรสมมติไม่เวลาไม่มีไม่ไม่ทำงานเพลงทำอะไร
ผมก็กลับไปช่วยพ่อแม่ที่บ้านครับกลับไปกรีดยางบ้างกลับไป
กรีดยางมอไซค์นะ
ทำสวน ใช่ กรีดยางพาราครับ
กรีดยางพารา
กินยางพาราแล้วทำ
ยางพาราครับอ่า
เราเด็กบ้านบ้าน
บ้านเราเด็กเลี้ยงหัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ทุกใจมันเด็กใหญ่ในลาดเราเด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากว่าใคร
ที่รักเธอมากว่าใคร จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน
จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เก่งแต่เด็กบ้านบ้าน
แล้วทำอะไรอีก
อ่าครับแล้วก็สวนมะลิครับ
ทำสวนอ๋อคือปลูกปลูกมันเอ้ยที่นี่
อ๋อแล้วก็มาร้อยมาลายไปยืนขายตรง
บ้ามะลิ
ไม่
สี่แยก
เขาแถวราชบุรีนครปฐมอะไรแถว
ไม่ใช่ครับ
เออ
นู้น
ไม่ใช่ครับมะลิบ้านผมก็ก็สับก็เรียกสับปะรดครับ สับปะรด
ทำไมสับปะรดไม่เรียกมะลิมะลิ แล้วให้เรางงทำไม
อยากให้เล่นซ้ำไหมอยากให้เล่นซ้ำไหมอันนี้เรียกมะลิ เรียกอะไร
พันป้า
จำได้ป่ะจำได้ป่ะ
เป็นภาษาท้องถิ่นอำเภอป่าบอน
อ่าอ่า
ภาษาท้องถิ่นสับปะรดเรียกมะลิอันนี้ไปช่วยคนอื่นทำอะไรมีใครช่วยทางบ้านไหม
โอเค
ก็
อันนี้ทำอะไร
ทำสวนเหมือนกัน
ทำสวนมะลิเหมือนกันอีก
ไม่ใช่ทำสวนยางพาราเหมือนกัน
ก็นี่เป็นอีก วิถีชีวิตของชาวใต้คนจังหวัดพัทลุงเด็กๆมารวมตัวกันมีดนตรีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ครับใช่
ครับ
แล้วก็คิดดีต่อสังคมต่อชุมชน
ครับ
ก็เอาใจช่วยนะครับเป็นวิธีคิดที่ดีขอให้ดังมากกว่านี้อีกเยอะๆเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันแล้วนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขสนุกสนานกับวงพัทลุงเหมือนกับเพลงของเขาด้วย ขอบคุณผีปากปลารีสอร์ทร้านป้ากี่ล่องแก่งนานมดแดงแห่งนี้
ครับ
นะครับแอร์เอเชียครับพาเราเดินทางมาอย่างปลอดภัยสบายมากและขอบคุณชาวพัทลุงทุกคนเลยจิตใจดีงามมากเลย
พัทลุงด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับอ้าวไปล่องแก่งกัน
อ้าวขอบคุณ น้องๆด้วยนะ
แน่นอนครับขอบคุณน้องๆวงพัทลุง
ครับ พัทลุ งขอบคุณครับ
เรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล แล้วเรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล เธอไม่รู้จักฉันฉันไม่รู้จักเธอเอาอย่างนี้ดีไหมเธอเอาอย่างนี้ดีไหม เรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล
ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ